ทำเอาหายคิดถึงกันไปได้เปราะหนึ่งเลยนะคะสำหรับมุกดานรินทร์รักษ์ นางเอกสาวคนสวย ที่ตอนนี้ได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวไปแล้วล่ะค่ะ เมื่อความคิดถึงทำงานหนัก ก็ทำเอา เอฟ ซี บ่นอุบกันไปเลยค่ะ แต่ล่าสุดความคิดถึงก็เบาไปนิดนึงนะคะ เมื่อสาวมุกดาได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตกันมานานโดยได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นด้วยค่ะว่า ตุ๊กตาน่ารักไหม มีชื่อเราด้วยนะ อย่าลืมไปเก็บนะ สาม April Thailand Toy Expo See you ซึ่งงานนี้นะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์กันสนั่นแบบรัวๆใต้โพสต์กันเลยล่ะค่ะ อาทิเช่น น่ารักทั้งคนและตุ๊กตาเลยค่ะ สวยที่สุด น่ารักที่สุด เย้ ดีใจได้เห็นหน้าแล้ว น้องน่ารักค่ะ แต่สู้หนูไม่ได้ค่ะ อย่าหายไปนานคิดถึง โอ้ย ได้เห็นหน้าแล้วคิดถึงจังเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวหน้าเรียวสวยมากครับ อย่าผอมอย่าอ้วนไปกว่านี้ perfect ที่สุดละ คิดถึง และสวยมากครับ เป็นต้นค่ะ งื้อหายคิดถึงกันได้บ้างแล้วอเนอร์ เอฟ ซี แต่อย่าหายไปนานเลยนะคะมุกดา เอฟ ซี อดใจคิดถึงไม่ไหวนะ สาม เมษายนที่มุกดาบอกก็อย่าลืมมาตามนัดกันนะคะ เอฟ ซี